หนังสือเตรียมสอบ GAT ENG GuideBook ข้อดีของเล่มนี้ คนไม่มีพื้นฐานก็อ่านได้ อ่านจบใน สามสิบ วันม สี่ ม ห้า ม หก ก็อ่านได้ แถมมีเทคนิคหรือเรียกง่ายๆว่าสูตรลัด ก่อนอื่นตั้งเป้าอยากได้คะแนนเท่าไหร่สำหรับเราตั้งไว้ ร้อยยี่สิบ คะแนนนะ แค่ตั้งนะ จุดเด่นของเล่มนี้นะ เหมือนเล่นเกม เราต้องผจญภัยเป็นด่านๆไป หรือเรียกว่า step ซึ่งเกมนี้มี สาม step เนี่ยมาดูกัน step ที่ หนึ่ง จับทางข้อสอบ GAT ข้อสอบ GAT เป็นอย่างไร ทำไมต้องสอบ สมัครอย่างไร มีกี่ part แต่ละ part จะวัดทักษะที่ต่างกัน สอบกี่ชั่วโมง เออ ทุกคนน่าจะคุ้นกันดี แต่เขาบอกละเอียดมากเด้อ ไม่หลงทางแน่ๆ มาดู step ที่ สอง ลงมือฝึกฝน สะสมเทคนิค เราชอบตรงที่เขา plan ไว้ให้ในแต่ละวันต้องอ่านและทำอะไรบ้าง ที่สำคัญเขาวางไว้ให้เราอ่านทันใน สามสิบ วัน ซึ่งแบ่งเป็น week มี สี่ week ถ้าเราทำข้อสอบไม่ได้ เราก็จะมีตัวช่วยเว้ย หรือพลังวิเศษ ก็คือมีเทคนิคหรือวิธีลัดนั่นแหละ แถมง่าย เข้าใจ อ่านไม่ออกก็ทำได้อะอีกอย่างทำข้อสอบเสร็จ สามารถสแกน คิว อาร์ code ไปดูพี่วันเฉลย ไม่ใช่แค่เฉลยนะ พี่วันเนี่ยคอยเสริมความรู้ในแต่ละ part ได้จับใจเรามาก feel good มาก
ค่อยๆประกบเหมือนกับแซนด์วิชนั่นเองค่ะ
แบบพี่วันคอย support เราอยู่ตลอดเวลาเว้ยผู้อยู่เบื้องหลังจ้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
<laughs> ตอนแรกนึกว่าจะเครียด คืออ่านเพลินมาก
at a restaurant นะคะเกิด
จนมาถึง step ที่ สาม แล้วก็คือ ด่านสุดท้าย รวมศัพท์ GAT ENG ออกสอบจริง คำศัพท์จะแบ่งออกเป็นหมวด ในแต่ละหมวดจะบอกปีที่เคยออก มีทั้ง verb noun adjective phrasal verb ในที่สุดเกมก็จบแล้ว การประจนภัยแบบนี้มันสนุกนะ เราขอบอกเลยว่ามันดีมากจริงๆ แบบโคตรคุ้มกับหนังสือเล่มนี้ ทุกคนต้องไปตำนะ เราบอกแค่นี้ ถ้าใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ bio หน้าโปรไฟล์ TikTok หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย บ๊ายบาย